ครึ่งหลังก็มันจะเริ่มขึ้นแล้วศูนย์ศูนย์นะ ไปดูสามสองครับตอนนี้สามหนึ่งนะฟินชี่ขึ้นนำนะส่วนสามที่หนึ่งตอนนี้ครึ่งหลังจะเริ่มครับศูนย์ศูนย์ครับธนพลไมเฟนเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเล่น ตอนนี้ส่งเจ้าไอซ์ลงมายืนกองหน้าครับแล้วมะนาวกิ้งแบบนี้ล้มไปเองแล้วแหวกสวยครับ แหวกสวยเจ้าน็อตตี้ลูกนี้ตัดเข้าในลองยิงแล้วแม่ทักทายก่อนแล้วซ้ำไม่ได้ชนคานนะโอ้โห ศูนย์ศูนย์นะ มาที่เจ้าเอกนะตอนนี้ขยับเป็นแบ็กซ้ายครับแล้วจอดนะกับตันทีเจ้าเอกไปลุ้นกันแดนหน้าต้นต้นต้องตบครับ แล้วลูกนี้ ลูกนี้ประตูยังไงโอ้โหขวาจากปีนะมีแต่ขวาผิดไปขวาขานี่จุดโทษเลยนะ ขึ้นมาทางซ้ายครับธนพลไมเฟนปัดเข้าในมาปอมแต่อู๋ครับตอนนี้อู๋แล้วมาคุมแดนกลางครับ นอตตี้นอตตี้มาที่ตู่ตู่ไหลให้ทอมสวยแล้วทอมไหลมาโบ้จ่อจ่อยิงโคตรเฮี้ยครับลูกนี้ โอ้ทำกันดีแต่เจ้าโบ้ทำอะไรครับลูกนี้ครับ โอ้ต้องบอกเลยเมื่อกี้พลาดพลาดแล้วต้องบอกยิงโคตรเหี้ยมเลยนะ โคตรเหี้ยมมากครับลูกนี้เจ้าโบ้ เอกเปิดใส่ใกล้ครับ เป้าหมายที่เจ้าโสมอะ เออสามสองนี่ซาติไล่มาสองสามครับ อ่าลูกนี้คืนกลับมาแล้วไหลมา อ่าแล้วเสียประตูจนได้มะนาวกิ้งแล้วขึ้นนำมาลูกนี้ยิงแล้วประตูเอาไม่อยู่ครับ สปินเข้าไปแล้วขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะมะนาวกิ้ง อ่าลูกนี้ มาที่อูสามหลังเลยนะธนธนพลไมเฟนะครับฝึกดีเพิ่มสี่ครับ เปิดมาเจ้าทอมมงคืนกลับมา แหมสามชาติครับมัวแต่คุยเล่นฮะแต่ที่จะดูฟอร์มคู่นี้ครับต้องเจอกันในลีกนะดิวิชั่นสี่เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็เน้นไม่เน้นลงเล่นแล้วเน้นลงรูปครับ ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กกันใหญ่นะชุดสวยนะครับพูดยากนะครับ อ่าครับเห็นลูกทุ่มนะขอบคุณสปอนเซอร์ครับตามูเดอร์สปอร์ตครับไลบรารีเฮาส์อ่าไลบรารีทาวน์นะ ขำขำเรฟรีทั้งดูตาสีครับ บิ๊กแจ็คครับ แวมโป้ พีเคพรกิจนั้นครับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตเครื่องดื่มซันโวและอล็อตออฟคาร์ หนึ่งศูนย์ครับมะนาวกิ้งขึ้นนำมานัดที่แล้วมะนาวกิ้งนี่พลาดท่าแพ้ต่อ เอ็กซ์ ทีครับส่วนธนพลไมเฟรนนี่ชนะ มานะน่าจะเป็น ชนะนะครับทางด้าน พึ่งน้อยมา สี่สอง ครับ ตูต้องทุบออกมาครับลูกนี้ จะสวนกลับครับทางด้านธนพลไมเฟรนครับลูกนี้ตัดเข้าในมาอูอูไหลมาทางขวาขึ้นมาลูกนี้ตั้งป้อมครับแป๋งจ่ายมาที่ตู่ตู่แทงให้น็อตน็อตเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วยิงแป๊กแล้วประตูยังรับแม่เมื่อกี้ถ้าโบเก็บอยู่นี่คือดวลเดียวๆกับประตูเลยนะ เปิดยาวไว้ผู้นำตู่ แล้ว ดักไว้มาที่ตู่ ตู่เปิดมาที่ตู่ ปั๊มบอลกันระวังครับสมคิดแทงมาเก็บไว้ไอ ไอออกทางซ้ายที่ไอเล็กไอเล็กเล่นกับไอใหญ่ ไอปาดเข้าในมาหมายเลขยี่สิบลูกนี้แทงได้ไหมโอ้โหไม่รู้กันกับเพื่อนครับ ออกมาทางซ้ายครับทางด้านธนพลไมเฟน เปิดมาลูกนี้ครับแหมต้องบอกตอนนี้ชุดใหม่ปีนี้ต้องบอกว่าสวยสดงดงามกันทุกทีมครับ ถือว่าเป็นลีกที่เสื้อผ้าสวยสุดแล้วตอนนี้มาครับขอบคุณด้านปามูโดด้วยครับลูกนี้ตัดเข้าในมาทอมทอมมาที่อู อูมาทางขวาครับบอลมาที่แปง แปงปอประมุกครับแทงมาที่ต้น จ่ายมาไม่ดีเอกหนุนครับ ตอนนี้ก็เน้นเกมรับเหนียวแน่นไว้ก่อนครับทางด้านมะนาวกลิ้งครับเอกและคิดครับสองกำลังหลักในแนวรับครับ แปง แล้วลองยิง ต้องเคลียร์ทิ้ง มาแปง แปงเปิดติด ขึ้นมาอูนี้ลูกนี้เข้ายันครับเข้าปั๊มครับเป็นฟรีคิกครับ ช้ากว่า หนึ่งจังหวะนะครับทางด้าน เจ้าไอและเสียฟาวล์ครับ หนึ่งศูนย์และสิบหกนาที ออกทางซ้ายครับธนพลไมเฟน ออกมาตั้งกันใหม่ครับโจ มาที่แป่งครับต้องการประตูตีเสมอครับทางด้านธนพลไมเฟนครับหนีครับอู อูทางขวาที่ทอม ทอม ทอมเปิดเรื่อยๆมา แป่งแป่งเปิดโบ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 ดวลกับคิดแล้วหลุดน็อตตี้ยิง โดนลุมสองสกัดออกไปเป็นลูกเตะมุม เนี่ยจับไม้จับมือกันเนี่ยครับมิตรภาพสำคัญครับ เปิดมาลูกนี้มงสกัดแล้วมาที่แป๋งระวังนิดนึงครับแป๋งหนุนมา แล้วเคลียร์ทิ้งครับ เก็บบอลได้หน่อยฮะหน้าสนามครับใครอยู่ใกล้เก็บบอลให้นิดนึงนะครับขอบคุณมากครับรบกวนด้วย เปลี่ยนตัวครับช่วงระหว่างรอบอลนี้ก็เปลี่ยนตัวรบกวนเก็บบอลแล้วโยนเข้าในสนามเลยครับขอบคุณมากครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนบอลก่อนเลยฮะ
I don't wanna hurt you, but I'm about to work you, watch your mouth drop real loud. I'm turning you up, I'm burning the clutch, full speed, both feet to the floor, feet to the
เป็นลูกทุ่มฮะ
D J running that back once more.
แปง
Time to party, that's all I know.
แปงเข้าเว้ยให้อูไม่ดีโดนตัดโอโอ้โหเจ้าอูคิดอะไรอยู่ครับวิ่งมาเตะดื้อๆครับ เออไม่รู้แกคิดอะไรอยู่นี่ช้านะแล้วบอลไปนานแล้วนะ โอ้เจ้าโองงเลยครับว่าครูทำอะไรให้นะ โกรธแค้นอะไรกันนักกันหนานะโอ้โห รอนิดนึงครับ สี่ทีครับสิบสี่นาที
Baby, baby,
สี่ทีครับโดยสมคิดครับ
Coming on dance, so that shitting on everyone, sipping whatever we feeling. Real,
เปิดเข้าไปครับพวกนี้
dancing, we
มงออกหลังไปฮะ
About money, the night's never ending. We party till morning, tomorrow we
โอ้ยกมาแล้วอยู่ที่โบ โบยังเก็บบอลครับ โบยังครองบอลอยู่ ตอกส้นมาไม่ดีครับมะนาวกิ้งดักไว้แต่จ่ายพลาดยังได้อยู่มะนาวกิ้งแทงขึ้นมา ตูนี้พลิกหนีสวยครับเจ้าโอ โอลายบางแคขึ้นมา แล้วยิง ประตูรับไว้ได้ครับ แล้วยิงไกลลูกนี้ติดเจ้าเอกครับออกข้างไปครับ ลูกทุ่มครับธนธนพลไมเฟส เจ้าทอมครับทุ่มให้อู อูแตะหนีนิดนึง อูจ่ายให้ทอมทอมแทงอูไม่ดีจ่ายเข้าในมา ลูกนี้มะนาวกิ้งหยอดแล้วเติมครับเจ้าเบียร์โอ้โหเบียร์วิ่งไม่ทันครับ ยิงกลับครับโบ โบโอ้โหสอยแล้วลูกนี้เจ้าปูครับบอลกำลังจะพุ่งเข้าไปในเขตโทษแล้วเจ้าปูตัดมีใบเหลือง โอ้แล้วถ้าจำไม่ผิดนะที่แล้วมีเหลืองหรือเปล่าต้องมาดูกันด้วย เปลี่ยนตัวนะครับโดนแบนเอาดื้อๆนะเจ้าปูครับ เปลี่ยนตัวเจ้าอุ๋มครับ มะนาวกิ้งเอาเจ้าโตลงครับส่วนทางด้านธนพลไมเฟนเอาเจ้าโบออกครับ เจ้าต้นจะลงครับ แล้วเอาเจ้าโจออกเจ้าอุ๋มจะลงครับ เปลี่ยนตัวลงมาหาจุดเปลี่ยนของเกมครับทางด้านธนพลไมเฟน ฟรีคิกโดยเจ้าทอมครับ เจ้าปูโดนใบเหลืองไปครับแบ็คซ้ายมะนาวกลิ้ง สิบเอ็ดนาที จะยังอยู่หรือเปล่ามะนาวกลิ้งเลย คืนมาแฝงจับ ไม่ดีครับลูกนี้เสียเหลี่ยมให้เจ้าเอกไป แล้วได้ฟาวล์ครับแม่เอกโดนเอาตูดไปหนึ่งทีครับลูกนี้ ลูกฟรีคิกครับ เจ้าโตเปิดยาว แล้วมงสกัดไว้ครับอู มาที่น็อตครับน็อตเสียบอลเลยครับ แล้วยิงเลยครับโอ้โหเจ้าโอครับลูกนี้ปิ้นออกไป เหลือสิบนาทีครับเดี๋ยวของหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะฮะ
Just bounce to this.
เหลือเจ็ดนาทีครับหนึ่งศูนย์ครับ โอ้แล้วมีต้องอุดลองยิงออกไปครับ
I like it.
Dirty.
ลูกนี้ครับแป๋งแม่พักอกให้ประตูครับ ไหลสั้นๆมาที่เจ้าต้นกัปตันทีมครับต้นไหลมาทางขวาที่แป๋ง
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยนิดนึง
แป๋งเปิดจอดไปทางซ้ายครับมงไว้ครับมงอีกที
นิดนึงนิดนึงเพื่อนนิดนึง
โอ้โห ตีสมานาวกี้ครับหนีห่างเป็นสองศูนย์แล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับต้องแก้เกมหน่อยแล้วครับ เวลาที่เหลือหกนาทีครับเป็นขอเป็นตัวครับโอไลบางแคจะลงครับ โอ้มะนาวกิ้งเปลี่ยนครบห้าแล้วนะครับ มาเปลี่ยนได้ห้าคนนะกรรมการนับด้วยนะครับ เปลี่ยนตัวขึ้นละห้าคนเท่านั้นนะครับ โอ้แล้วมีฟาวครับ ฟรีคิกลูกนี้ยิงติดกำแพงวันนี้การขาดเจ้าเกียงไปนี่ได้ผลเลยรู้เรื่องเลยครับ ทางด้านธนพลไมเฟนฮะ ระวังนิดนึงฮะระวังนิดนึงครับโอ้เสริมเสริมหยอดเนี่ยอูมาดักไว้แล้วนะครับ อูแทงเข้ากลางมา ทอมมาลูกนี้ต้นมาที่แป๋ง แป๋งวนคืนกลับมาต้น ต้นเปิดไปทางซ้ายครับ ทอม ทอมหยอดแล้วลูกนี้ประตูปล่อยออกหลังไปเลยครับ มาแล้วตอนนี้ สามนาทีครับ ลูกเตะมุมฮะ เปิดเข้ามาครับแล้วยังไงครับแป๋ง แฝงจ่ายติดครับแม่ เอาแล้วครับ เล่นเลยครับ มุดเลยครับมุดเลยอันสองมุดเลยมุดหยิบเลย ครับ ฟรีคิกมานาวกลิ้งครับ ท้ายเกมนะสมคิดครับจะบุกประตูที่สามไปหรือเปล่าแม่นาวกิ้งสมคิดปั่นโค้งเข้าไป ยังหมดสกัดครับโอ้ บอลมาที่สมคิดสมคิดปล่อยออกไปเลยนะครับ อ่าตอนนี้สองศูนย์ครับเหลือหนึ่งนาที ไหลขึ้นหน้ามาเอกดักไว้ออกไปครับเป็นลูกทุ่มธนพลไมเฟนจะได้สักลูกหนึ่งหรือเปล่าครับช่วงนาทีสุดท้ายครับ ถ้าได้สักลูกหนึ่งเวลาที่เหลือก็สนุกครับมาที่ปอม ปอมคืนมาลูกนี้จ่ายพลาดยังได้อยู่แม่โดนสกัดไว้ครับต้นมาที่ปอมลูกนี้แรงเหลี่ยมแล้วหักเลียดติดเจ้าเอกครับเป็นลูกทุ่มธนพลไมเฟนเวลาบาดเจ็บสามนาที ปอมเปิดเรียบ แล้ว เป็นบอลของทางด้าน มานากี้แม่ลูกนี้เสียเหลี่ยมไปเองครับแล้วขึ้นมาปั่นติดยังได้อยู่ยังได้อยู่ทางบอลไมเฟนไหลเข้าในมาแล้วเอกสกัดทิ้งโอ้โหสนามที่สองครับ กาตีตีเสมอเซเนจี้สามสามครับท้ายเกมช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับโอ้โห อ่าลูกนี้เป็นลูกทุ่ม
Turn the fucking bass up.
อ่ารับสนามที่หนึ่งครับทดเจ็บสนามสองทดเจ็บเช่นกัน และสนามสองครับเวลาการแข่งขันนะทางด้านซาตีก็เสมอกับเซจี้ไปสามประตูต่อสามครับ โอ้โหส่วนทางด้านสนามที่หนึ่งครับ ตอนนี้ก็ช่วงท้ายเกมแล้วครับ มะนาวกลิ้งยังนำธนพลไมเฟนอยู่ สองศูนย์ ครับ ต่อปีนี้หกดิวิชั่นครับการจัดลีกนี่ ถือว่า ใกล้เคียงกันหมดครับ